เพลงเร็วผู้ชาย
To walk and the joy.
ใจ และได้รักใคร
I can see you are the man of distinction.
A real big spender
โอ้แน่นอน
Good looking so refined
Good looking so refined.
นี่ไง พี่
So didn't you like to know what's going on in my
Red Hot Chili Peppers
เอ้ยเพลงอะไรลูก
mind?
พี่ต้น
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้จักใช่ไหม
เพลงอะไรนะ
คือมันไม่แก่นอะ
Far
ต้องต่อได้เชอรี่คิง
อะไรนะ
เสียไหมใช้ไปแล้ว
เอ้ยมันชื่อเพลงอะไร
ซีซั่น2ใช้ไปแล้ว เพลงเร็วเพลงช้ามันมีหลายเพลงไง
By the way ใช่ป่ะ
ลองคิดเพลงช้าเป็นเพลงเร็วเป็นเพลงไทยบ้างก็ได้นะสลับ
By the way I
choice ได้
โหสุด
คุณครูการว่า
โอ้มันช้า
ถ้าครูการนะ
มันแบบ
อ๋อ
มันไม่ได้สุดอะมันแบบไม่ได้แบบ
ครูการ แค่สองเพลงนี้
อ๋อ
เพลงเร็ว
แต่ถ้ามัน
แล้วค่อยมาดูเพลงไทยแล้วค่อยมาสลับเอา
ผู้ชายสากลมีอะไรบ้างคะ ช่วยหาให้หนัด
เขาจะเลือกดวงตาสวรรค์
เซาซินโอ้ไม่ใช่
กับ I'm Telling You Not Going แต่เป็นเพลงช้าทั้งคู่ยังไม่รู้จะเลือกอันไหนต้องไปดูเพลงเร็วว่าจะได้อะไร
ชอบมากเลย
ถูกต้อง
ถูกต้องดวงตาสวรรค์ก็เลิศ
Singing on 7 years
มาออดิชั่นตอนซีซั่น3นะ หากแม้นดวงตา จากฟ้ามีจริง
อุ้ยเพลงประกวดอันนี้เลยนะ
ก็ประกว
KPN
ดเป็นประกวดเลยไงก็คือแบบรอบชิงเป็นประกวดเลยอะ
อะไรพวกนั้นไปเลยอ่ะ
หยดร้อนร้อนกันกังฟ้า
อู้อลังการอลังการอลังการ
โปรดส่งใครมา
ดวงตาสวรรค์นี่
ดวงตา
เป็น
หลับตาเลย
สวรรค์
คู่
อยู่แล้ว
หนึ่ง
กัน
อะแต่อีกเพลงหนึ่งอะ
ลองได้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย
แต่อีกเพลงหนึ่งไงเพลงที่ คิดเป็นเพลงสากลเร็วอะนึกไม่ออก
ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจ
สากลเร็วอะช่วยด้วย
นี่ไงเพลง
คริ
ได้รัก
นี้ได้
สติน่ากิน
ใคร
เห็นบัวขาว
Beautiful อ๋อเพลงเร็วเหรอ
ขาวอยู่
วิทนี่คริสติน่ามาราย
เอาอันนี้เป็นของเวอร์ชันของ
หรือไม่จะเป็นแบบ
พี่เล่น Crazy in Love ป่ะ
ไอ้นี่ ไง ไม่ต้องคิดเยอะเลย
พูดธรรมชาติ
Flash Dance
ไอเพลงเนี้ย
What a feeling
ดูดูดูอะไรโมโมโมเชอะไรสักอย่างอะไรนะ
เอ้ยคริสติน่ามีอันล่าสุดไง
อะไร
อ๋อที่
Ain't no other man there
อ๋อเนี่ยแหละ
ใช้ไปแล้วจ้ะ
อ๋อ
เพลงอะไรนะคะเพลงอะไร นะ
Ain't no other man
ไปเด็กๆทานข้าวเดี๋ยวเขาไปคุยที่นู่นต่อ
ย้ายมุก
โอ้ยเพลงนั้นโอ้โห
ขอให้เป็นเพลงช้า
เพลงอะไรนะ
สุดยอด
เลยค่ะ
ถ้าทำมาเป็นเพลงช้าได้
Ain't no other man
ขอให้เป็นพวกส่งใครมาแล้วให้เป็นเพลงช้า
Ain't no other man
นี่ปรากฏว่าเขาไม่ให้
ไม่ปรากฏว่าเขาตัดให้เป็นเพลงนี้เป็นเพลงเร็วแต่เพลงนี้อาจจะตัดเป็น
ไหนดิไหนดิ
แต่เป็นเพลงช้าอะไรบิงไดรฟ์
เพลงช้าอันนี้เป็น medium ได้ไหม
โอ้แต่ Bring Me น่าร้องเนาะ
ได้ไหมพี่
น่าร้อง
ตัดให้มันเป็น medium ได้ไหม
ขอเขียนเพลงญี่ปุ่น
ถ้าเป็น
ก็ลองดูดิ
ไปด้วย
medium ช้าได้ปะ
อันไหนมันเร็วกว่าเราก็ขอเป็นนั้น
หนูว่าอัน
อัน
เป็นเพลงเร็ว
เนี้ยเร็วกว่า
นี้เป็นเร็วแล้วนี้ก็เป็นช้า
ถ้าอัน ก็ได้นี่
เนี่ยถ้าเป็นคู่เนี้ยพอดีเลย
จบเลยโอ้โหเพลงลงตัวมาก
อยากร้องเพลงจีนเหมือนกันนะ
ครูการชอบมากแล้วครูการเดาแม่นมากเลยนะว่ารอบชิงหนูต้องร้องเพลงนี้
ของเจโช อ่ะ
จริงเหรอคะ
คิดมาแล้วบอกว่าสงสัยพ่อแพงจะต้องร้อง Bring Me เลยถ้าอยู่ แต่โปรดส่งไทยเนี่ยคิดไว้ให้หลายคนตอนแรกก็คิดแบบเผื่อลูกโป่งเผื่อผู้ชายเผื่อใครเผื่อหนูหมดเลยว่าใครร้องได้มันแบบมันเป็นแบบมันเร็วได้ไงมันเป็นมีเดียมมาก่อนแล้วมันช่วงหลังมันแบบว่า
ค่อยมาโยกนะพี่เนาะ
จะ รู้กันอีกนานไหมแล้วมันจะบีบเลยแล้วค่อยแบบดึงดึงแล้วมันโปรดส่งใครมารักฉันที
เพลงอะไรนะ
ส่วนใหญ่ที่หนูเนี่ยคือแบบหนึ่งคุ้นเคยประกวดเพลงนี้ก็เล่นบ่อยเล่น
มันได้ ใช่ต้องลองเลือกดู
เพลงนี้เคยประกวด
อะไร
ผู้ชายก็น่าร้องนะ
เพราะ ว่าไม่ต้องทำการบ้านเยอะแล้วมันชัวร์มันเข้าฝักแล้วอะลูก
โปรดส่งใครแก่นนะ
ตั้งเกี่ยวแล้วครับ
อาจจะมีโน้ตแปลก
ครูการว่าเป็นเพลงที่แบบว่า มันเป็นเพลงที่แบบว่า
กินข้าวกันดีกว่า
เดี๋ยววันที่เลือกจะมาเปิดให้ฟังหมดหลายๆที่ list ไว้ มีโอกาสก็จะหาทางที่จะมา เปิด
ๆโปรดส่งใครมาเป็น
ต้องลองร้อง
ได้มั่งยังหลบ
จริงนะผมยังนึกเลยว่าถ้าเกิด
เย็นจัง
Yes, you belong to me
ใช่ทุกคนเลือกง่ายทุกเพลงนะ
Yours exclusive.
แต่ว่าเพลงนี้ผมว่าเพลงช้าผมคงได้เพลงนี้แน่
อย่างปีที่แล้วอะพี่นะพี่บอยที่สามอะ มีแปดทั้งหลายนั่นแหละ เขาก็เลือกอยากให้อยู่ได้ไหมนะ มันไม่ได้ยากนะแต่เพลงเขาไปร้องก่อนตาย
ๆเฮ้ยผมเพลงนี้ผมต้องร้องอ่ะผมอยากร้องมาก
คือครูการว่าอย่างเงี้ย คือเพลงเนี้ยมันลองคิดง่ายๆเลย ถ้ามันเป็นเพลงที่เราคิดแล้วเนี่ยคราวนี้ลองไป list เพลงเร็วอย่างเดียวเลย ว่าเราจะอะไรที่มันไม่ยากมากแล้วมันแบบแค่ move groove แล้วแบบมันๆแล้วแบบคนกระโดดได้แล้วแบบเน้นเน้นเน้นแต่อันนี้มันโชคดีคือแบบมันได้อยู่แล้วมันเนื้อมันได้แล้วอะไรมันโดนไง
เพลงช้าเลิกคิดเลย เพลงนี้ชัวร์
ใช่เธอพูดไม่แพ้มันแบบในชีวิตมันก็แก่นแล้ว
จริงๆ
ไปเร็วทานข้าวก่อน
เพลงช้าเลิกคิดเลยเอาเพลงนั้นอะชัวร์
ได้กี่เพลงแล้วครับ
In Your Eyes
เพลง
โอ้ย อุ้ย เราจะกินอะไร
ฮะ เราไม่รู้จะร้องอะไร
Where we love you always then I'll be there forever and a day. ในชีวิต ของคนทุกคน
ถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่อยากใส่ถ้าไม่อยาก move มันก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันแบบ มันใช่เลยอะพอดนตรีมันขึ้นมาก็แบบอลัง
อย่าหยุดยั้งผมว่าก็เพราะนะครับ
Here we go.
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
Inside out
Inside out.
ไปเร็วทานข้าวก่อน ใช้ไปแล้ว
จบ
คิดอย่างนี้ก็ได้นะเพลงหนึ่งอ่ะจริงๆ คือเพชรลองคิดแบบเพลงที่มันแบบว่า เอาแบบเอาเพลงหนึ่งแก่นแก่นแบบเพราะให้อยู่อีกเพลงหนึ่งก็แบบว่า
ไม่ใช่เพลงสเปนไปเลยอ่ะสเปน
พยายามนึกถึงเวลาไปเที่ยว
เพลงสเปนป่ะ
ป้าป้า
เออแต่เพลงนี้เลิศอ่ะ